สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราสามทับสามจะมาถามความรู้สึกของเพื่อนว่าที่อยู่กันมาสามปีเนี้ยมีความรู้สึกกันยังไงบ้าง เริ่มจากไอออยคนแรก
นี่ในสัตว์เอา
รู้สึกยังไงบ้างครับ
หนูดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนค่ะ
มองกล้อง
และก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่คอยอยู่ข้างๆค่ะ
อ่ะสี่คนนี้ตัวเต็งของห้องเลยเรื่อง Free Fire
ก็รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่มีเสียง
อ่า อันนี้บ้านมีตังค์ที่สุดในห้องแล้ว
ไม่มี
รองจากเจ๊ไอ
ไม่มี
แต่วันนี้เขาไม่มีเสียงเดี๋ยวจะพูดแทนเอง อ่ะ ก็มันก็บอกว่ามีความสุขอยู่ด้วยกันมา แต่ว่าก่อนจบเดี๋ยวมันว่าเลี้ยงหมูกระทะเพื่อน อ่ะ เจโบ
ก็สวัสดีค่ะ ก็สวยที่สุดในห้องไงนะอืม ก็มีความสุขมากเลยที่มีเพื่อนที่มีเพื่อนแบบนี้ ก็ อืม ก็ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ก็ก็รักอ่ะเออ
ต่อไปไอเบน เชิญน้องเบนค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดค่ะ รักเพื่อนๆนะ
อ่า อันนี้ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวอ่า หัวหน้าห้องก็ได้อ่ะ
ก็ดีใจค่ะที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่ว่าอยู่ข้างๆกันมาค่ะขอบคุณค่ะ
น้องแนนคนสวย และบึ้ม
ก็ดีใจค่ะ ได้เจอเพื่อนมีมีความสุขมากค่ะ เวลาได้อยู่ด้วยกันค่ะ
แล้วไปดูเพื่อนคนอื่นกันบ้างดีกว่าเอ่อแมน อันนี้ลูกเจ้าของรถตู้นะ ขอความรู้สึกที่อยู่กับเพื่อนมาสามปีหน่อย
นะ
อยู่กับเพื่อนมาสามเออ
รู้สึกดี มีความสุขเอาคนอื่นตอน
ไปดูคนอื่นบ้างดีกว่า ก่อนอย่ามือปั๊บ
อะไร
ขอความรู้สึกที่อยู่กับเพื่อนมาหน่อยสามปี
ก็เหนื่อยแต่ว่าหนุกดีครับ
พี่บ่าวไหนๆเออวันนี้วันเกิดพี่บ่าวด้วยอ่ะขอความรู้สึกหน่อยค่ะ
รู้สึกมีความสุขมากที่ได้อยู่ด้วยกันมาตลอดสามปี
เอาร้องเพลง Happy Birthday ให้เพื่อนหน่อยเนอะเอา Happy Birthday ให้เพื่อนหน่อย
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ถูกไหมเปล่า
เอาให้ให้สองร้อยให้สองร้อย
สองร้อยครับ
อันนี้นับได้เอาสองร้อย ครบไหม
ครบ ก็เกินมาใบหนึ่ง
เอา
อ้าว
เอฟกูเองให้เป็น
ครูเอียงให้
กูเองให้เป็นเบเดสองร้อย
ถ้าไม่เอาเดี๋ยวจะ
อย่าไปเชื่อครับ
อ่ะ
ปิดกล้องเสร็จก็เอา
ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เหมือนจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เราข้ามไปนิดหน่อย เบล พูดกับพูดเราหน่อยเร็วเร็วนานๆจะพูด อยู่กันมาสามปีเขาไม่เคยเห็นเบลพูดเลยนะพูดหน่อยสักคำหนึ่ง เอาเลยไม่ต้องเขิน
เอา
อะไรแบบเนี้ย
รู้สึกมีความสุขมาก
ค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆนะคะ
อ่านี่ก็เพื่อนเพื่อนน่ารักมากเพื่อนไม่เคยเห็นเพื่อนพูดยาวขนาดนี้มาก่อนออฟ ออฟลุกกัน
มายุ่งกับชีวิตกู
โอเคเพื่อนหลับ นะ ก็ ไหนๆก็เป็น คนเดียวของที่ที่สุดของห้องแล้วนะอืมก็มีความสุขมากที่อยู่กับเพื่อนมาตั้งสามปี แล้วก็ มามามา ก็อีกไม่กี่วันเราก็จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ไปไหนไม่อยู่ด้วยกัน
ไปเรียนต่อต่างคนต้องแยกย้ายกันไปเรียนต่อ
ต้นใหม่ค่ะ
เฮ้ยไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่าพูดอย่างนั้นเราบอกว่าอีกไม่กี่วันต้องอะไรแยกย้าย
อีกไม่กี่วันก็ต้องแยกย้ายกันแล้วก็ ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันมาตลอดที่ดูแลกัน ก็อย่าลืมกันนะ
ติ๊งแหนดติ๊งแหนดติ๊งแหนด
บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
สวัสดี